อ่าสวัสดีครับ ก็หลังจากที่รอคอยกันมานานมากนะครับ Mazda ก็ยอมที่จะเปิดตัว บี ที ห้าสิบ ใหม่แล้วในประเทศไทยหลังจากที่รถคันนี้ไปทำการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศออสเตรเลียนะครับเอ่อเมื่อช่วงโควิดนะครับในปีนี้แล้วก็เปิดตัวเป็นอย่างเป็นทางการในออสเตรเลียด้วยเมื่อเดือนตุลาคม ถึงตอนนี้ใกล้ที่จะมาเปิดตัวในบ้านเรานะฮะ Mazda บอกว่าต้นปีหน้าจะเปิดตัวแต่วันนี้เรามา sneak preview กันก่อนว่ารถรุ่นใหม่ของ Mazda เนี่ย ซึ่งผลิตโดย Isuzu จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับโอเคผมก็ค่อนข้างถูกโฉลกกับเจ้า Double Cab สีขาวคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูการออกแบบภายนอกแล้วกัน เริ่มด้วยด้านหน้าซึ่งเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะฮะ ตอนนี้เนี่ยด้านหน้าของ บี ที ห้าสิบ จะเหมือนกับ เอส ยู วี รุ่นอื่นๆของ Mazda ละ มีความหรูหราพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็เด่นขึ้นมาอีกอันคือไฟหน้าที่ดูแล้วเนี่ยมันรูปทรงคล้ายๆกับลูกสูบสังเกตไหมครับ นี่เขาตั้งใจออกแบบมาประมาณนี้ แล้วก็พื้นที่ของกันชนหน้านี่ดูเกลี้ยงเกลาดีนะ เป็นการดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะทันสมัย ด้านข้างครับเอ่อบอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยคือใต้ใต้ของกระดองของตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็คือ D-Max ดีๆ นี่เองนะฮะ แต่ว่าทาง Mazda เนี่ยเอ่อออกแบบภายนอกใหม่ เพื่อที่จะสร้างความแตกต่างโดยเฉพาะเห็นไหมครับเนี่ย ช่วงของโป่งด้านเนี้ยจะค่อนข้างโดดเด่นออกมาเลย ด้านด้านหน้าเหมือนกัน ไฟท้ายเนี่ยคือถ้ามองจากท้ายตรงๆนะมันค่อนข้างเหมือนกันอย่างเงี้ยดูนะฮะ แต่ว่าโอเค ถ้ามันตรงด้านข้างเราจะเห็นว่าโอเคเนี่ยตรงนี้เนี่ยมีเสริมขึ้นมาซึ่ง Mazda รุ่นที่แล้วก็จุดเด่นของเขาจริงๆนะด้านหลังคือไฟท้ายที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งตรงนี้ก็ถ้ามองตรงๆอาจจะเหมือน Isuzu มากไปนิดนึงแต่ว่ามียังดีที่มีความแตกต่างด้านข้างอยู่ครับ ในส่วนของกันชนก็เก๋ๆดีนะ มีที่สำหรับปีน มาดูข้างในนิดนึง รถแม่งก็นะจอดตากแดด แล้วให้ผมมา walk around กลางแดด แม่งก็ทรมานดีเหมือนกัน คุณลองมาก็ได้นะ ไปนั่งในรถตอนตากแดดแล้วไม่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะ โอเค เรามีเบาะไฟฟ้าด้านคนขับอยู่ฮะเลื่อนหน่อย ความจริงเบาะก็ดีไซน์เหมือนของ D-Max เลยนะครับ แต่ว่าภายในของ อ่ะคุณละชดมาเอาอะไรครับ เอาอะไร
อ่านั่งเลยขึ้นไปนั่ง
ไม่ต้อง
นั่งนั่งเลย อยากรู้ว่าร้อนไหม
<laughs> ก็ร้อนดิ
เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้
แม่ง
แกนอยู่ในรถพี่สตาร์ทได้
อ่า
แต่สตาร์ทเดี๋ยวก็เสียงนะยอมทนหน่อยไหนๆก็ด่าเข้าไปแล้ว ภายในมีการเสริมตรงนี้ โอเค มีความนุ่มจับแล้วรู้สึกดีนะในชีวิตแต่ว่า ถ้าเลยไปหน่อยมันก็ยังเป็น ก็แก๊กพอสมควรนิดนึง ปุ่มควบคุมตรงนี้ให้ feeling ดีนะสังเกตหลายๆเจ้าก็จะทำปุ่มสไตล์นี้แล้ว แล้วก็จอ ความกว้างความใหญ่ก็ไม่เร็วนะ เป็น touch screen มีอะไรต่างๆทั่วไป navigation ไม่ทราบว่าจะเห็นชัดไหมตรงนี้เอ่อ หน้าปัดนะครับ พวงมาลัยก็สวยดีนะ feeling จับแล้วก็ดี multifunction multifunction อ่าทำได้หลายอย่าง รถสมัยนี้ก็แพ็กเกจจะคล้ายๆกันแล้วครับ มี voice control มีอะไร แต่บางยี่ห้อนี้ผมชอบก็คือนี่มีที่เก็บ แว่นกันแดดซึ่งไม่ได้มีทุกยี่ห้อนะ บางยี่ห้อก็ไม่มีปิกอัพก็ไปไล่ดูกัน พื้นที่ภายในเนี่ย เท่ากับรุ่นเดิมนะ Mazda แจ้งมาว่าอย่างนั้นถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยจะเล็กกว่า เพราะว่า base บน D-Max ซึ่ง ความยาวของรถคันนี้นี่ สั้นกว่ารุ่นเดิมถึง แปดสิบห้า มิลเลยนะ คือคือใครที่แบบชอบความใหญ่ ของ บี ที ห้าสิบ Pro เนี่ย เอ่ออาจจะต้อง เสียใจเล็กน้อย เพราะว่าคันนี้มันจะไม่ได้ใหญ่โตมามาเท่าไอ้ คันที่แล้ว แต่ว่าภายในนี่คือ พื้นที่เท่ากันนะฮะ Mazda confirm มาเนี่ยไปนั่งหลังหรือว่า พื้นที่หัวเข่าอะไรต่างๆ ก็ไม่ได้น้อยกว่าเดิม ตรงนี้มีช่องแอร์ซึ่งเป็นอะไรที่ดีงาม มีช่องใส่ของนิดนึง มันก็เล็กเหมือนกันไม่ใส่อะไรก็ไม่รู้ นะครับ มี seat belt มีเนี่ยที่วางแขนใส่แก้วน้ำได้ ซึ่งนี้เข้าท่าครับ ไม่เร็ว ซึ่งก็คราวหน้าคงต้องขอให้ไปจอดรถในที่ร่มนะ จะได้เออ walk around ได้ ง่ายๆหน่อย <laughs> แซวแซว เอาครับ สั้นๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเปิดตัวเนี่ย จะต้องมีการ test ยาวอยู่แล้ว Mazda เขาจัดแน่นอน ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็น preview เท่านั้นเอง ก่อนที่จะเปิดตัวจริงในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เดี๋ยวเราจะไปลองขับด้วยสักนิดหน่อย มีทั้งเครื่อง สามพัน และเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ที่สนามทดสอบแห่งนี้ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าเอ้ย performance ของ บี ที ห้าสิบ ใหม่เป็นจะเป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้สามพัน
เปิดเปิดสิเปิดสิเปิดหน่อย
สี่เป็น
อ้าว
สาม สอง ไปไป โอเคนะฮะสำหรับเครื่องยนต์อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์
สามพันซีซี
สามพันซีซีกี่แรงม้านะพี่บอส
ร้อยเก้าสิบม้า
ใช่นะฮะ
ถึงสี่ร้อย ห้าสิบนิวตัน
สี่ร้อยห้าสิบนะจ๊ะ
อือหือ
ใช่ป่ะเป็นเครื่องยนต์สามพัน
ซึ่งมันลดจากตัวที่แล้ว ตัวที่แล้วมัน สองร้อย แรงม้ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตัน
อืมอืม
ก็ลดลงเล็กน้อย เพราะว่าโอเคเครื่องก็อย่างที่รู้กันมันเป็นของ Isuzu ไม่ของ Mazda
อืม
มันก็เป็นสเปค Isuzu
อืม
แต่ว่าข้อดีของเขาคือประหยัดน้ำมันกว่าเดิมเยอะ
จริงหรือเปล่านี่ต้องไปลอง
อ่ะ เขาเคลมไว้นะ คือตัวเดิมเขาบอกว่า สิบ กิโลลิตร แต่คันนี้ สิบสี่ กิโลลิตร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ มันไม่ใช่น้อยๆนะ สี่สิบ นะ
ใช่แต่เครื่องเขาเล็กกว่าไง
ก็ สองร้อย ซีซี จากตัวตัวที่แล้วสามพันสอง
แต่แรงแต่แรงเท่าเท่ากันใช่ไหม
ตัวนี้ สามพัน อ่า ก็ ก็เป็นคนคนละยี่ห้อไง มันคนละเครื่องอ่ะ
ยี่ห้อเดียวกัน
ดู
ไม่ใช
ดูสิ
่
ยี่ห้อ อีซูเต็มๆเลย
อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็น เป็น fact ที่ต้องยอมรับ ก็คือ อ่ะ นี่คือ business direction ของเขาอ่ะ เขาต้องทำอย่างนี้ อ้าว เอ่อ คุณรชดคิดว่าถ้า ถ้าเขายกเลิกไม่ ไม่ผลิตเลย กับผลิตแบบนี้จะเอา เอาแบบไหน
ก็ต้องเอาแบบนี้แหละ
ก็ได้เอาแบบนี้นะ เอาเท่าที่ได้ใช่ไหม
เขาไม่มีทางที่แบบทำรถออกมาเองหรอก
ใช่ไหมเพราะ Mazda ไม่ใช่บริษัทใหญ่โตมีเงินมากมาย
อืม
ที่จะทำ อาร์ แอนด์ ดี แบบโหยกชุดใหม่ก็ไม่ไหว
มันเรื่องใหญ่นะมันเรื่องใหญ่
สำหรับเขาผู้ถือหุ้นดิจะโบยเอาดิใช่ไหมฮะกำไรหดก็ไม่ได้ก็ต้องอ่ะ
นี่แหละ
ทำเท่าที่ทำได้ไปก่อน
แต่เขาก็ผมว่าเขาก็ทำออกมาแล้วก็แตกต่างภายในนี่ทำแตกต่างจากอีซูซุมากเลยนะ
ก็ดูดีนะผมก็ไม่เร็วนะ
ดู ดูเป็นดูเป็นสไตล์ของเขาเลยนะฮะเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าพี่โบ๊ทนะฮะอันนี้ก็
อืม
เอาอีกอะ
อ้าวขึ้นมานั่งใน บี ที ห้าสิบ แล้วครับ อย่างแรกคือปรับ พวงมาลัยได้สองนี่
สี่ทิศทาง
สี่ทิศทาง
อืม
ซึ่งก็โอเคอันเนี้ย อะไรที่ดีงามสำหรับผู้ใช้รถยนต์ เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเท่านั้น พวงมาลัยรู้สึกสปอร์ตดีนะ ของ Mazda โอเค เครื่องยนต์ก็จะมีให้เลือกเหมือนของ Isuzu เลยฮะก็ สามพัน ซีซี กับ หนึ่งพันเก้าร้อย สามพัน นี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งโอเคก็อาจจะ drop ลงไปจากรุ่นที่แล้ว เพราะรุ่นที่แล้วเนี่ย สองร้อย แรงม้ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรก็ drop มาเล็กน้อย แต่ว่าสิ่งที่ได้ ดีขึ้นก็คืออัตราบริโภคน้ำมันเนี่ย ซึ่งเอ่อจากรุ่นที่แล้ว สิบ กิโลลิตร ตอนนี้มันมาที่ สิบสี่ กิโลลิตร ดีขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ไม่ธรรมดา อย่างอย่างที่รู้กันคือเครื่อง Isuzu นี่เขาเน้นเรื่องประหยัดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตรงนี้ ขับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับ เพราะว่า <laughs> Mazda ก็แจ้งมาแล้วว่าไม่มีอะไรที่แตกต่างเลยเรื่อง dynamic ช่วงล่างไม่มีเซตพิเศษเหมือนกันหมดครับ ซึ่ง Isuzu ปกตินี่เขาก็เน้นเรื่องความนุ่มนวลนะ ผมว่า ไม่ได้เน้นเรื่องการขับ แนวเกาะแนวอะไรมากมาย นั้นแฟนพันธุ์แท้ Mazda ที่อาจจะต้องการพวกแนว Skyactiv อาจจะผิดหวังนิดนึงพวงมาลัยช้า พอสมควร โอ้ยมันเหนื่อยเนี่ย
เงินเชน
ไม่ค่อยโดนนะผมว่า เรื่องของ มิติก็เล็กลงนะครับ สั้นลงกว่ารุ่นที่แล้วประมาณ แปดสิบห้า มิล ก็ ก็ <laughs> ต้องทำใจว่าตัวนี้มันไม่ใช่ของ Mazda ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันเป็น Isuzu ซึ่ง Mazda เนี่ยเขา จ้างผลิตดีกว่า แล้วก็มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนบอดี้บ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วอ่ะมันคือคือ Isuzu นั่นแหละ ซึ่งในเรื่องของการตลาดนี่เดี๋ยวเขาก็ต้อง
เดี๋ยวมีขึ้นไปส่งอีกท่านนะครับ
ก็ต้องมาดูอีกทีว่าจะทำ
ที่หน้าเป็น แปดเลยครับ
จะทำตลาดกันยังไงนะครับ แรงบิดก็โอเคนะความจริง สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ย คือจริงๆแล้วมันต้องมาดูน้ำหนักรถด้วยว่า เอ่อถึงแม้ว่าแรงบิดนี่มันอาจจะลดลงแต่ว่าน้ำหนักนี่มันบวกลบหรือเปล่าก็ต้องไปเทียบเทียบกัน Traction ทำงานเยอะเหลือเกินปิดยังไง เป็นปุ่มนะ
ไม่ใช่ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวรอเข้าสนาม
มันดึงจนน่ารำคาญ เนี่ย
เดินจุ้ยเลยอืม
มันกดไม่ไปแล้ว ไหนเนี่ยอ่ะอยู่นี่เจอแล้ว จี พี เอส off อ่ะลองดู
ส่งวิโพสหน่อย
ดีขึ้นไหม
มันไม่ไม่ไม่ปลดหมด
ไม่ปลดหมดมันไม่ไม่น่าปลดหมดมันกลัว
ทางทางที่เข้าตอนนี้ทันเลยครับ
เนี่ย รู้สึกไหม
อืม
ทืดทืดอยู่เลย
เดี๋ยวรถเบอร์หนึ่งเลี้ยวไปทางด้านขวานะครับจะมีมาแชลคอยโบกให้นะครับ
ผมว่าถ้าถ้าใครต้องการจะซูมซูมมาขับคันนี้อาจจะบอกเลยนะมีผิดหวัง ไม่หนุกอ่ะ น่าจะเป็นปิกอัพที่เน้นเรื่องความ comfort ความนั่งสบายประหยัดน้ำมันหรูหราประมาณนี้มากกว่าที่จะเป็นเรื่องขับโหด
Performance
performance ไม่แน่ใจว่าความเร็วสูงสุดเขาจะล็อกหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองถามดูนะเพราะว่าความจริง Mazda เป็นแบรนด์ที่เขาจะล็อกความเร็วสูงสุดในในปิกอัพแต่ว่าลูกค้าไทยอ่ะ เรียกร้องให้เขาปลดซึ่ง ก็ ขับเร็วมากๆมันก็เสียวๆนะครับปิกอัพเนี่ย เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยดูดิ มันไม่ได้แม่นนะเนี่ย ให้ตัวเยอะ มี slack อยู่เลยตรงกลาง อัตราเร่งก็โอเคนะ มีผมไปถึงร้อยห้าสิบกว่าเมื่อกี้ ติดคันหน้าแล้ว พอคันข้างหน้ามันช้ามันก็ช้าทั้งขบวนเนี่ย
Limit line standby นะครับ
ตอนนี้ร้อยหนึ่งลอง
โอเค
จานเบรกเพิ่มขนาดจากสิบ หกนิ้วจากรุ่นที่แล้วเป็นสิบเจ็ดนิ้วนะเออจานเบรกดิสหน้าหลังหลังเป็นหลังเป็นดรัมนะฮะคันนี้ เบรก
เออมีไฟด้วยเหรอ
มีเบรกฉุกเฉินแล้วก็มีไฟ hazard จะติด
เออมีไฟมีไฟฉุกเฉินด้วยเวลาเบรกใช้เบรกแรง
ทำให้นึกถึงรถยุโรปนะ
ๆคล้ายๆกับรถเยอรมันเวลาเราเบรกแรงๆมันจะมีกระพริบไฟ อาสาขึ้น
อ่ะลองหอมปากหอมคอครับนิดหน่อยพอเพราะยังไม่เปิดตัวด้วยเดี๋ยวพอหลังเปิดตัวน่าจะมี test ยาวๆค่อยไปลองอีกทีครับ